คิวเคเธอให้คุณ <laughs> คิวเคก่อน <laughs> คุณอิตาซัง <laughs> สวัสดีค่ะ
มาเที่ยวเหรอครับ
<laughs> ค่ะ เป็นนักกีฬาวิ่งแถวนี้เหรอคะ มาจากไหนคะ
ใช่ครับ มาจากกรุงเทพครับ
โอ้มาจากกรุงเทพกันหลายคนมากเลยนะคะ
อ๋อมาตรงนี้มาเพื่อซ้อม ใช่ครับ
แล้วแข่งที่ไหนคะพี่
อะไรนะครับผม
ไปแข่งที่ไหนคะ
ไปแข่งโป่งแยงครับ
ที่ไหนคะ
โป่งแยงเทรลอยู่เชียงใหม่ครับโอ้
แต่ต้องมาฝึกซ้อมถึงที่เลยเหรอคะ
ใช่เพราะว่าจากกรุงเทพตรงนี้มันใกล้สุด
ใกล้สุด อ๋อ จะเป็นสถานที่ที่ดีใช่ไหมคะ
ใช่ใช่มีซ้อมเยอะครับ เมื่อวานก็มีเยอะอยู่
อ๋อ แล้วอันนี้มันลงไปอีกกี่โลอะคะ มันไกลไหมคะ
นี่เหรอครับ
เมื่อกี้เก็บไปชมแค่จุดชมวิว
จริงๆมันแค่ โลกว่าๆอ๋อจุดชมวิวเมื่อกี้ถึงแล้วนะ
อ้าวจริงเหรอคะ
จริงลงไปสุดเนี่ยขึ้นเนินก็ถึงเลย
ไปมาแล้วครับไปไปกันมาแล้วครับ
ขึ้นเนินนิดเดียวเอง
อ้าวเหรอคะไม่ไม่ไอที่พี่จุดหมายปลายทางที่พี่เขาพูดเรายังไม่ไป
เออ
เราไปกันแค่จุดชมวิวที่ไปเห็นวิวเยอะๆแค่นั้นนะคะ
อ๋อ อ๋อ แล้วจอดรถไหนครับ
จอดข้างบนค่ะ
ฝั่งนู้นครับ
อ๋ออ่าปกติก็ซ้อมแค่ตรงนี้ แต่ว่ามันจะมีแยกลงข้างๆอ่ะ
สามารถลงไปได้เหรอคะ ลงไปได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ แต่ว่าไม่มีวิวให้ดูนะครับที่ถ้าวิวก็มีแค่ตรงนี้
อ๋อ
แยกลงแล้วก็ย้อนกลับอย่างเก่า
ใช่ใช่
แล้วอย่างนี้วิ่งซ้อมกี่รอบคะเนี่ยที่วิ่งมาถึงนี่วิ่งกี่รอบคะ
ประมาณหกถึงแปดรอบประมาณเนี้ยครับ เพราะมันห้าชั่วโมงก็
อ๋อ ก็คือห้าชั่วอ๋อ
เห็นแล้ว ประมาณห้าหกชั่วโมงเงี้ย
อ๋อเพิ่งเคยเห็นนะคะว่าเมื่อกี้ปฏิเห็นพี่ผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาน่ารักน่ารักเขาบอกว่าเนี่ยมันเป็นกีเหมือนเขาเรียกกีฬาอะไรสักอย่างนะไม่ใช่วิ่งมาราธอนอะ
เป็น trail running
เท trail running
ใช่ใช่วิ่ง trail เนี่ย
เขาเรียกว่า
อ๋อ
เทรนนิ่ง
おお
โนตุ
trail running
ใช่
เชียงใหม่นี่ racing ตามนี้เชียงใหม่ชิตลุ
おお、知ってる知ってる。เข้าใจ
อืมแต่คนไทยก็ไปแข่งที่ญี่ปุ่นเยอะนะ
อืม
เมาท์ฟูจิอ่ะ
ああ、マウント富士。
เขามียู
อ๋อ
ที เอ็ม เอฟ Ultra Trail เมาท์ฟูจิ
おお、富士山ね。
เออ
富士マウンテン。
งานใหญ่งานใหญ่
อืม
うん。
เป็น World Series Trail เลย
แสดงว่าพี่มีกลุ่มของพี่ใช่ไหมคะที่มาด้วยกันนี่มีกลุ่มใช่ไหมคะ
ฮะ
มีกลุ่มมีมีกลุ่มมาอ๋อดีจังเลยค่ะ
ใช่ใช่ ครับเจอกันครับครับ
ขอบคุณค่ะโชคดีชื่อพี่อะไรนะคะ
สู้ครับ
ชื่ออะไรนะคะ
หน่องครับผม
พี่หน่องขอบคุณค่ะโชคดีค่ะ <chuckles>